เพื่อเป็นการต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึง สีสันบันเทิงขอจัดข่าวน่ารักน่ารักของคู่พระนางมาริโอเมาเรอร์และญาญ่า Urassaya ในกองถ่ายละครโรแมนติก drama เรื่องคือเธอ ที่ปิดกล้องกันไปด้วยความรักล้นกองเลยค่ะ พระนางสุดฮอตมาริโอเมาเรอร์และญาญ่า Urassaya ร่วมงานกันครั้งแรกในละครคือเธอ ของผู้จัดพี่แอนทองประสม ถ่ายทำกันนาน 1 ปีครึ่ง รวมเบรกสถานการณ์โควิดไปครึ่งปี ความสัมพันธ์ดีงามมากถึงขนาดวันปิดกล้องที่มีแค่พระนางมาถ่ายทอดบทบาทก้าวกล้าและสายขิม ทั้งคู่อาลัยอาวรณ์สุดๆ เป็นกองถ่ายที่สนุกที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
นี่คือกองที่สนุกที่สุดในชีวิตหนู
เอาความจริงฮะ
เอาความจริง
จริงๆเพราะว่าด้วยทีมเราอ่ะ มันลงตัวมากๆ เคมีใหม่เต็มไปหมดเลย Every day is an adventure อะไรอย่างเงี้ย
ถ่าย เหนื่อยนั่นเอง คือตอบให้น่ารักคือมัน adventure
เป็นเรื่องแรกที่เจอย่าแล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่แอน
แล้วเราคิดว่าเสน่ห์ของคือเธอคืออะไร พอเราจับตัวละครมา
หนู หนู
ญาญ่า Urassaya ครับคือเธอ
เก่ง
เขาคือเธอนี่แหละที่ทำให้เกิดทุกอย่างคือเธอ
นี่ Mario Maurer และ
ทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยน
เธอ
แล้วรู้ตัวไหมว่า
เธอ นั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
อีกอันหนึ่งที่รู้สึกแบบรู้สึกว่าการแสดงย่าเปลี่ยนไป นี่
<laughs>
จากที่ได้10เหลือ3อะไรอย่างเงี้ย
I cry.
ไม่ใช่สิ คือเรารู้สึกเขาโตขึ้นเวลาที่เขาตีความอะไรอ่ะแอนรู้สึกว่ามันลึกมากเลยอ่ะแล้วก็บางครั้งก็เบาแล้วกลับมาเป็นเด็กน้อยได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันเหมือนสะสมประสบการณ์มาเราเลยรู้สึกว่าย่ามีอะไรหลากหลายมากอันนี้สำหรับแอนที่เคยทำงานกับย่านะส่วนกับโอ้อ่ะแอนรู้สึกว่าเขาโคตรน่ามองทุกซีนเลยอ่ะอันนี้แอนไม่ได้ว่าอวยกันเองนะเพราะฉะนั้นก็เล่นละครพี่ต่อ <laughs> อาจจะจีบต่อนั่นเอง
โอก็ฝากละครคือเธอนะครับของโอกับ Yaya ไว้ด้วยครับก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมได้ร่วมงานกับย่ากับพี่แอนนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันมีอะไรเยอะมากเรื่องนี้ผมอ่านก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วผมเชื่อว่าคนดูต้องสนุกตามพวกเราแน่นอน